สวัสดีทุกคนก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนก่อนเนาะ อันนี้ไม่รู้จักผมมาก่อนเนาะไม่รู้จักเป็นการล่วงหน้ามาก่อนเนาะไม่รู้จักเนาะ
ไม่รู้
ที่เห็นก็คือใน YouTube เป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่
สาระสำคัญของเรื่องที่ตั้งใจจะมาวันนี้นะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของขี้หมูหรือขี้ไก่ที่เราใส่ไป
ใช่อาจารย์
ขี้ไก่ใช่ไหม
ครับ
โอเคความรู้สึกแรกที่แนะนำให้ทำอย่างเงี้ยทำไอ้วิธีอย่างเงี้ยเราเคยคิดไหมว่ากูทำไปแล้วกูมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างเงี้ย
ไม่คิดเลยครับคิดว่าสิ้นเปลืองด้วยซ้ำไป
คิดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่เอาจริงๆนะครับคิดว่าสิ้นเปลืองตอนแรกนะไม่คิดว่ามันจะมาได้ขนาดนี้อาจารย์
เหรอ
ครับเมื่อก่อนมันเปลืองปุ๋ยมากเลยไง
อืม
ก็เราปรับนาไปที่ผมถามอาจารย์ใช่ไหม
อืม
ว่าไอ้ตรงที่เราปรับข้าวมันแกน
อืม
มันโตไม่เสมอเพราะมีพวกข้างล่าง
อืม
แต่พอใส่รอบนี้ปุ๊บมันชัดเจนแหละ
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องครับเสมอเปี้ยข้าว
ไปมองดูแล้ว เสมอจริงๆ แค่ยังว่า เดี๋ยวป้าจะเอามั่ง <laughs>
แล้วรวงโอ้โห
จะทำมั่งอะ
ก็ดันไว้ก็เป็นอย่างนี้ไง
ที่มาวันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาพูดเรื่องการลดต้นทุนของทุกคนโดยตรงเลยใครที่มานั่งฟังจะได้ประโยชน์ตรงนี้เต็มๆเลยแต่ต้องเปิดใจก่อนนะอย่ารีบมีอคตินะจะโกรธจะเคืองอะไรกันเดี๋ยวค่อยถามกันทีหลังเนาะเดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟังเลยว่าทำไมทุกวันนี้เราถึงยังมีความคิดและความเข้าใจของการใช้มูลสัตว์ต้องแยกก่อนนะว่ามูลสัตว์กับปุ๋ยอินทรีย์คนละอย่างกันนะแล้วคนละเกรดนะไม่เหมือนกันนะอย่าเข้าใจว่าไปเห็นขี้ไก่แล้วบอกว่ามันคือปุ๋ยอินทรีย์อันนี้ไม่ได้นะบอกงี้ไม่ได้เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันคืออินทรีย์วัตถุอะไรก็ตามแต่ที่เราหมักเรียบร้อยแล้วพร้อมจะเป็นปุ๋ยละพร้อมที่ต้นข้าวเราจะเอามาใช้ได้อันนี้เรียกว่าปุ๋ยได้แต่ขี้ไก่ขี้หมู ไอ้อย่างเงี้ย ยังเรียกว่าปุ๋ยไม่ได้เหตุผลเพราะ ที่ยังเรียกว่าปุ๋ยไม่ได้เพราะว่า กระบวนการผลิตของโรงงานนะเขาก็จะมีการพักจากบ่อใช่ไหมแล้วเขาก็จะเอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บอ่ะเขาไม่ได้บ่มนะแล้วเขาก็ไม่ได้พักปล่อยอย่างนั้นแล้วเขาก็ทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดพอมันสะเด็ดปุ๊บใช่ไหมก็เอามาผ่านกระบวนการปั้นโดยการอัดโดยการใช้ขี้ไก่หรือขี้หมูคลุกก็แกบข้าวอ่ะแกบลงสีแกบข้าวๆอ่ะนะพอคลุกแกบลงสีคลุกเสร็จปุ๊บก็เอาโดโลไมต์ใส่เข้าไปพอใส่โดโลไมต์เข้าไปปุ๊บผสมกับกาวแป้งเปียกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เพื่อให้มันจับตัวแล้วก็เข้าเครื่องอัดเหมือนอย่างเครื่องบดหมูก็อัดมาเป็นแบบนั้นแล้วก็ใช้วิธีการเกลี่ยจนเม็ดมันแตกแล้วก็เป็นท่อนๆขนาดนี้ใช่ไหมเป็นกระบอกกระบอกทรงกระบอกอ่ะทีนี้ถามว่าทำไมแต่ก่อนเราใช้แล้วมันไม่ได้ผลใครในนี้เคยใช้ขี้ไก่ขี้หมูมันไม่ได้ผลมีใครใช้บ้างในที่นี้ยกมือดิ
ขี้หมู
มีใครเคยใช้มาบ้างแล้ว
อีแปลงนี้ก็เคยใช้อยู่ไง
แต่อันนี้ ไม่เคยใช้
แปลง
ไม่เคยใช้เลยใช่ไหมครับ
ไม่เคย
ป้าเคยใช้แล้วใช่ไหมครับ
เคยใช้อยู่นู่นแปลงนู่น
แล้วเป็นไงครับใช้ยังไงครับตอนใช้ใช้ยังไง
ก็เอาไปหว่านธรรมดา
หวานยังไงครับตอนหวานหวานยังไง
ก็หว่านแห้งๆพอเกี่ยวเสร็จปุ๊บก็หว่าน
หวานเลยใช่ไหมเกี่ยวเสร็จปุ๊บหวาน
หวานแล้วก็ใส่
แล้วเวลาหวานหวานนี่ปริมาณที่ใช้หวานนี่หวานเท่าไหร่ครับ
ก็มันได้มาไม่เยอะเท่าไหร่มันก็พอใช้ได้แหละ
ถึง100ถึง200โลอย่างนี้ไม่ถึงใช่ไหมครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
เอาแต่ที่ว่าบิ้งที่ว่ามันยังไงแย่
แย่ๆคิดเราคิดว่าเราจะฟื้นฟูดินว่างั้นนะแล้วเป็นไงครับหลังจากใช้แล้วผลมันเป็นไง
มันก็ดี
มันก็ดีใช่ไหมอ้าวเรารู้ว่าดีงี้แล้วทำไม
เมื่อก่อนนี้ขี้ควายก็ใส่แล้วคันนี้ยามขึ้นเยอะเอาไม่อยู่
ไม่เอา
อ๋
<laughs> ไม่เอาเลยขี้
ยามันขึ้น
อ
ควายอ่ะ
หวานกินยา
แล้วทุกวันนี้ยังทำวิธีการแบบนั้นอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ทำเลย
เหตุผลเพราะ
มันก็หาซื้อก็ไม่ค่อยได้ด้วยตอนนั้นนะ
คือกำลังจะบอกอย่างนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยทุกคนเวลาใส่ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยข้าวรอบที่หนึ่งอะใครใส่สูตรอะไรกันบ้างโรดใส่สูตรอะไรเอาว่าแต่ก่อนที่จะรู้จักขี้ไก่ขี้หมูเลย
ก็ที่ ยูเรียเพียวๆ
ยูเรียเพียวๆนะ
ครับ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
4600นะ
ยาย
30 ทุนนะเอ๊ะตามสูตรอะเนาะ
30 0 30 00ใช่ไหมครับแล้วของ
ยูเรีย
4600แล้ว
มี30 00ใส่
30 00เหมือนกันใช่ไหมครับโอเคไม่ผิดครับไม่ผิดกับการใส่ปุ๋ยรอบแรกแบบนี้นะแล้วปกติใส่กี่กิโลต่อไร่ครับเฉลี่ยได้ไหม
นี่ใส่
ก็
15ไร่ใส่แค่5ลูกเอง
6 ไร่ก็ใส่แค่3 ลูกเนี่ย
6 ไร่3ลูกลูกละ50โลมันก็ตก25โลมั้ง
ไร่ละ ประมาณ25 โลต่อไร่
ตก25โลใช่ไหมแล้วรอบที่2เราไปใส่ตอนไหนตอนเข้าท้องเลยมั้งก่อนเข้าท้อง
ก่อนท้อง
ก่อน
ก่อน
ก่อนเข้าท้องใช่ไหมที่เป็นข้าวต้นกลมใช่ไหม
กำลังเสียม
เราก็ไปใส่แค่ตอนนั้นแล้วก็คือจบเลยใช่ไหม
จบ
แล้วรู้มาว่าดินเราเสื่อมขนาดไหน
ก็ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยรู้เรื่องเลยเรื่องอย่างเงี้ย
จริงๆเหรอ
ถ้ารู้อีกที
ก็นึกว่าใส่แค่รอบนั้นแล้วก็คงจะ
คง
คิดว่าดีคิดว่าโอเคแล้วล่ะกูพอใจแค่นี้แล้วล่ะ
พอแล้ว ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเห็นรวงข้าวเราตอนออกมาไหม
เห็น
ทำไมมันเป็นงี้วะเคยสงสัยไหม
เคย
เคยสงสัยกันไหม
เคย
เคย
อะไรวะ
ใส่แล้วมันทำไมออกข้าวไม่กินปุ๋ยแน่เลยอะไร
ใช่
ใช่ไหมเรามีความคิดกันอย่างนั้นใช่ไหม
เงี้ยใช่
เออ
ผิดเพราะเราไม่เข้าใจดินนี่คือเรื่องที่น่ากลัวมากและสุดท้ายแล้วเราเนี่ยต้องเป็นคนที่ต้องจ่ายเยอะในการจ่ายเงินไปกับค่าปุ๋ยเคมีเอ้ามันไม่ดีวะเอ้ยเดี๋ยวเอามาแต่งอีกหน่อยวะ
เออเอามานิดหน่อย
แต่งจนเสียแต่งจนเป็นอย่างนี้เลย แต่งจนออกมาเป็นอย่างนี้เลยแต่งเกินแต่งอยู่นั่นแหละแต่งไม่ดีวะเดี๋ยวพรมหน่อยวะเฮ้ยเดี๋ยวเก็บหน่อยเดี๋ยวแต่งหน่อยวะเดี๋ยวแต่งหน่อยวะมันก็เป็นอย่างนี้เลย
ใครก็คิดว่าเป็นเชื้อราครับส่วนมากก็คิดว่าเป็นเชื้อรา
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่ามันทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้สาเหตุที่มันเป็นทุกคนคิดว่ามันคือเชื้อราใช่ไหมใช่ไม่เถียงว่ามันคือเชื้อราแต่ก่อนที่คุณจะมองว่ามันคือเชื้อราเนี่ยคุณควรจะมองย้อนกลับไปอีกว่าอะไรทำให้มันเกิดถ้าคุณรู้ว่าอะไรทำให้มันเกิดคุณจะคุมมันได้แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าอะไรทำให้มันเกิดแล้วคุณไปเอาผลมันมาเสร็จปุ๊บทุกคนก็บอกว่ามันเป็นเชื้อราถูกไหมแล้วผมถามว่าสุดท้ายคุณต้องทำอะไรคุณต้องพ่น
ฉีดหา
ฉีดยา
คุณต้องเสีย
ยาเชื้อรามาฉีดอีก
เงินถูกไหม
ใช่
ผิดนะครับผิดนะวิธีการแบบนี้ไม่ถูกนะครับสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยทุกคนจะต้องย้อนกลับไปเลยครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวผมมาเรื่องนี้ก่อนว่าทำไมผมถึงพยายามคะยั้นคะยอให้บอกว่าโลดปั๊บเหอะปั๊บขอร้องเหอะกูขอร้องเหอะมึงทำเหอะทำเหอะก็ทำออกมาเมื่อกี้โลดก็ยังพูดเลยนะว่าขนาดปุ๋ยเคมีกูยังไม่ได้เรื่องเลย ขี้ไก่มันจะไปได้อย่างไงวะ เอาวะ
ใส่ขี้ไก่ยังงาม
ทำทรงๆไปใช่ไหม
ครับ
ก็อย่างดีอย่างน้อยก็ยังดีกว่ากูไม่ได้ทำอะไรเลย
ถูกต้องครับ
จริงไหม
ใช่
ถ้าเราใส่ถูกเนี่ยมันจะประหยัดปุ๋ยได้แบบโอ้โหอย่าว่าแต่ครึ่งเลยใจหายเลยประหยัดแบบใจหายเลยวิธีการใส่ที่ถูกต้องเนี่ยถ้าไม่เหนื่อยนะไอ้นี่เหนื่อยละถ้าจะใส่แบบนี้เหนื่อยละถ้าจะใส่แบบไม่เหนื่อยก็อย่างที่ป้าเขาบอกเมื่อกี้เกี่ยวเสร็จปุ๊บหวานเลยต้องแยกกันนะในกรณีของคนที่จะเผาฟางกับในกรณีของคนที่ไม่เผาฟางเนาะเอาในกรณีของคนที่อยู่ในเครือข่ายของการไม่เผาฟางก่อนเนาะคือหว่านทับได้เลยหว่านทับเลยนะพอหว่านทับเสร็จปุ๊บแกจะปั่นมักแกจะทำอะไรแกทำไปเลยแกจะสูบน้ำใสแกจะปั่นมักแกทำไปเลยตามขั้นตอนของแกไปเลยแล้วหลังจากนั้นทิ้งเวลาไว้อย่างน้อยๆก็ประมาณ25วันทิ้งเวลาเฉลี่ยประมาณ25วันนะแต่เดี๋ยวฉันจะบอกว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าอย่างนี้อีกไม่ต้องรอนานๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้บอกให้รู้ก่อนว่าการใช้ที่ถูกแล้วมันประหยัดปุ๋ยอะใช้อย่างไงเอาขี้หมูขี้ไก่นะหวานลงไปเนี่ยในขณะที่หมักเนี่ยเอาเลยเนี่ยใส่เลยเนี่ยใครที่ปั่นไว้อย่างนี้นะเนี่ยอย่างเมื่อกี้ของพี่ใช่ไหมที่ว่าเขียวเป็นตอเป็นฟางลอยตะเพิดเนี่ยนะถ้าหวานได้นะเอาเลยเอามาพ่นเลยการฟื้นฟูดินเนี่ยในครั้งแรกที่เราไม่เคยใช้ไอ้สิ่งพวกนี้เลยอย่างน้อยๆนะให้ได้100 ถึง 200 กิโลกรัมต่อไร่ทำให้ได้แล้วใส่เวลานี้เนี่ยสมมุติว่าเราทำนาฤดูกาลอย่างของโลดเนี่ยทำฤดูนี้แล้วเนี่ยถามว่าโลดต้องใส่ซ้ำไหมไม่ต้องนะนี่คือข้อดีของมันมันจะไปได้อีกหนึ่งฤดูกาลทำนาไปได้อีกหนึ่งฤดูกาลนั่นมันยังคงอยู่นะไม่หมดนะต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลแล้วเสร็จแล้วพอโลดเกี่ยวปุ๊บก่อนโลดจะสูบน้ำใสใช่ไหม
ครับ
โลดก็ซัดขี้ไก่ขี้หมูทับไปอีกขี้ไก่โปรตีนต่ำกว่าขี้หมู
หายากอาจารย์
แล้วแบบอัดเม็ดได้ไหม
ไม่แย่ครับไม่แย่ครับ
ได้ใช่ไหมเพราะมันมีขายอยู่ที่หมูอัดเม็ดอะ
ได้ทั้งอัด ได้ทั้งอัดได้ทั้งไม่อัดข้อเสียก็คือมันต้องใช้เวลานั่นคือข้อเสียมันต้องใช้เวลามันต้องให้เวลามันเนาะไม่ใช่ใส่แล้วเอายังอกยังใจยังปุ๋ยเคมีที่เราใส่เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องให้เวลามันนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบไวๆเลยนะแบบเฮ้ยกูไม่ได้แล้วกูรีบนะอันนี้ต้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต้องการให้แบบอยู่ยาวๆเหมือนกันนะจริงๆปุ๋ยอินทรีย์มันก็มาจากกระบวนการของการใช้อินทรีย์วัตถุพวกนี้แหละแล้วก็ผสมด้วยโปรตีนหลายๆตัวแล้วก็เอามาปั้นเม็ดทำไมเราถึงให้พวกท่านน่ะใช้ขี้ไก่กับขี้หมูเป็นหลักเหตุผลเพราะว่าในขี้ไก่ขี้หมูอ่ะมันจะมีส่วนผสมอย่างนึงอ่ะที่มันมีโปรตีนที่ค่อนข้างจะสูงก็คือปลาป่นกับไอตัวกากถั่วเหลืองถั่วเหลืองเลยแหละถั่วเหลืองบดอ่ะถั่วเหลืองก็ข้าวโพดไอเนี้ยไอส่วนเนี้ยถ้าเกิดมันย่อยแล้วมันจะกลายเป็นไนโตรเจนที่สูงมากคำถามต่อมาคือเวลา น้ำเยอะๆอย่างเงี้ยเวลาเราใส่มูลสัตว์ลงไปมักไว้อะแล้วเวลาเราทำเทือกเราปล่อยน้ำไปเนี่ยมันจะไปกับน้ำไหมนี่คือคำถามที่เราสงสัยอยู่ถูกไหมไม่ไปครับรู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่ไปรู้ไหมครับทำไมมันถึงไม่ไป
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้มูลสัตว์พวกนี้เนี่ยสถานะของมันเนี่ยมันยังไม่เป็นปุ๋ยนะครับทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะเวลาเราหว่านลงไปเนี่ยมันยังไม่เป็นปุ๋ยนะครับเราจะยังใช้คำว่าปุ๋ยไม่ได้นะเวลาเราหว่านลงไปมันก็คือขี้หมูนะครับเวลาเราใส่ลงไปมันก็คือขี้ไก่นะครับอันนี้เคลียร์เนาะ
อาจารย์เราขออนุญาตอันนี้ถามแบบโง่ๆเลยแล้ว พอดีพี่ปืนเขาถามเขา
ครับ พี่อ่ะ
FC อาจารย์นี่แหละความคิดคือแล้วอย่างเงี้ยเราไปซื้อหัวอาหารไก่หัวอาหารหมูมาหว่านเลยไม่ได้เหรอ
ครับ มึงก็คิดอะไรเกินสุดมันสุดโต่งเกินจริงๆแล้วอ่ะ
มันได้ไหม
ก็กูสานะหาวิธีที่ให้มึงประหยัดมึงก็ยังพยายามที่จะหาเรื่องเปลืองเงินมากกว่าเดิมอีกอะ
อาหารแพงกว่าขี้ใช่ไหม
เออ
แทนที่จะโหคิดได้ยังไงวะ
ขี้ถูกกว่า
กูสาเนี่ยหลายคนนะจริงๆนะมีด่าหลังไมค์หลายคนเลยนะด่าแบบเนี้ยบางคนหัวดีเลยนะฉลาดปริ้งขึ้นมาเลยนะแบบว่าเฮ้ยถ้างั้นน่ะกูก็ไปซื้อไอ้นั่นมาซื้อไอ้นี่มาซื้อไอ้นี่มาแล้วกูก็เอามามิกมึงทำเพื่อ
สิ้นเปลืองเข้าไปใหญ่
ขี้ก็จบใช่ไหม
เราอ่ะอุตส่าห์เสนอไอเดียเสนอมุมมองให้ทุกคนน่ะเอาวิธีการนี้ไปใช้เพราะอะไรต้นทุนน่ะมันก็สอบแล้วถ้าไปซื้อหน้าฟาร์มอ่ะเนาะมันก็ตกแค่100 กว่าบาทเองไม่ใช่เหรอเราเสียค่าขนส่งเองถูกไหม
ที่ผมซื้อมามันสอบละ13 บาท
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ขี้ไก่แกบอะ
บ้านเราไม่ถึงอ่ะ
ขี้ไก่แกะประมาณนั้น
แต่
13 บาทแต่ขี้หมู
บ้านตามแถว
หน้าฟาร์มใช่ไหม
อัดเม็ดนี่ไม่รู้
นะ
แถวนี้เขายังถูกนะ พวกขี้ไก่พวกอะไร
แต่ขี้หมูจะหายากแล้วแพง
ครับ
มันจะแพงกว่าขี้ไก่
แต่อีสานนะแพง
ต้องเดี๋ยวต้องถามลูกไล่
สืบเอาสืบเอาสืบเอาข้าวเราเนี่ยลักๆเลยนะมาจากขี้ไก่ที่เราใส่นี่แหละมาจากขี้ไก่เป็นหลักเลยนะหลายคนอ่ะไม่รู้อ่ะใส่ขี้ไก่แล้วไปออกฤทธิ์ตอนไหนอ่ะข้าวไม่งามเลยว่ะข้าวไม่งามเลยว่ะอ่าฮะซัดไปเลยยูเรีย
อ่า
ทับเข้าไปนี่นะไอ้ช่วงที่มันกำลังคาบลูกคาบดอกอ่ะจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่ะถ้าไม่รู้อ่ะเราไปใส่ไนโตรเจนแรงๆอย่างยูเรียเลยนะ
พังเลย
ทั้งนาเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทั้งนาเลยนะรู้ไหมว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไม่รู้เลย
ในขณะที่มันเป็นทองอยู่ตอนนี้
เย็นเกิน
หลวงยังไม่ออกนะไอ้ตอนนี้มันเป็นทองอยู่เนาะแล้วน้ำมันแช่นี่เลย
แค่ท้องเลย
ป้าถ้าเป็นป้าน้ำท่วมป้าขนาดนี้ป้าคิดว่าป้าจะยืดตัวเอาตัวรอดไหมจะยืดเอาออกซิเจนไหมเอายืดตัวเอาอากาศไหมยืดไหม
ยืด
ยืดอ่ะยืดยืดหน่อยเนาะ
อืม
ฟืดขึ้นมายืดยืดอ่ะยืดปุ๊บผมถามว่าไอ้ที่ยืดยืดเนี่ยไอ้นี่บางไหมบางไหมบางไหม
บาง
บางโอเคพอมันบางปุ๊บเชื้อโรคเข้าได้ไหม
ได้
ได้
เพราะมันบาง
โอ้โหนี่เดี๋ยวป้าเขาจบอะไรเนี่ย
ปสี่
ป.4 คนป.4 ตอบได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อาจารย์ FC
มึงถ้ามึง ทำดูนะมึงอายเขาไหมเนี่ย
ไม่อายเราต้องตักตวงความรู้ที่อาจารย์
เออนะ
ไม่รู้ก็ถามอาจารย์อย่างเดียว
เนี่ยครับนี่แล้วทีนี้พอเชื้อโรคมันเข้าปุ๊บมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดหลังจากที่เม็ดข้าวเราโผล่ขึ้นมาแล้วถูกอากาศนะครับแต่มันเกิดจากที่มันอยู่ในน้ำอะครับที่มันแช่อยู่อะเขาถึงบอกว่าเวลาข้าวตั้งท้องอยู่อะระยะแบบคาบลูกคาบดอกอะน้ำมึงอย่าเยอะถ้าน้ำมึงเยอะข้าวมึงจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลย
ก็มันมาอย่างเงี้ยอาจารย์
มันจริงๆมันสุดวิสัยนะ
อืม
แต่นี่ถามว่าทำไมทั้งนามันถึงไม่เป็นมากเพราะอะไรเพราะมันดึง ratio อยู่เอางงเลยมาเอาแล้วไงเริ่มละเริ่มเล่นกูละมา ratio แล้วตอนเนี้ย
เลโชคืออะไร
ratio คือสัดส่วนความต่างของสารอาหารที่เราใส่ไปให้กับข้าวอ่ะตัวหน้าคือไนโตรเจนตัว2คือฟอสฟอรัสใช่ไหมตัวสุดท้ายก็คือโพแทสเซียมถูกไหมเราต้องดึงธาตุที่มันอย่างเนี้ยอย่างมันไหลอย่างเงี้ยคือไนโตรเจนสูงพอไนโตรเจนสูงปุ๊บเราจะดึงยังไงเราก็ต้องเอาโพแทสเซียมมากดถ้าเรากดโพแทสเซียมปุ๊บมันจะไหลไม่ได้พอมันไหลไม่ได้ปุ๊บมันจะทรงตัวพอมันทรงตัวปุ๊บจากแทนที่มันจะไหลออกมาทางใบมามันก็จะมาที่นี่เยอะพอมาที่นี่เยอะปุ๊บโครงสร้างของเปลือกมันก็จะหนาเองพอหนาเองปุ๊บมันก็จะต้านทานกับโรคไปโดยปริยายมันก็ทำให้เราไม่ต้องหมดยาเชื้อราไปโดยใช่เหตุไม่ต้องหมดเงินไปแบบจ่ายไปแบบกูจะได้คืนมาเท่าไหร่มันก็ยังเมื่อกี้ที่พี่พูดเมื่อกี้ว่าอะไรนะระยะปุ๋ยระยะ2ใส่ไปช่วงเข้าต้นกลมใช่ไหมยังไม่ท้องถูกไหมพอใส่ไปปุ๊บกูก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกรวงมันจะออกไปใหญ่แค่ไหนกูจะไม่รู้หรอกว่ามันจะเล็กแค่ไหนกูไม่รู้หรอกคือเอาเป็นว่าคะเนไม่ได้ว่าไอ้ฤดูเนี้ยจะได้กี่ถังอย่างนี้ไม่ใช่มืออาชีพการทำนาต้องกะได้เลยว่าในฤดูกาลนี้เราจะได้กี่ถังมันเห็นตั้งแต่นี้เลยแล้วไอ้อันเนี้ยเราแต่งมันได้เราสามารถทำให้มันใหญ่หรือมันยาวได้งงไหมพูดอย่างนี้ทุกคนงงไหมงงไหมครับงงใช่ไหม
ยังไง
คืองี้ครับข้าวอ่ะนะไม่ต้องพูดเอาของแปลงของโรดเป็นตัวอย่างนะอันนี้พูดของชาวนาทั่วๆไปนะเพราะถ้าเอาของโรดเป็นตัวอย่างไม่ได้เพราะว่าของโรดมันใส่ขี้ไก่ไว้เอาเป็นชาวนาทั่วๆไปนะหลายๆคนอ่ะพลาดว่าเฮ้ยก็ใส่ปุ๋ยในช่วงที่ข้าวต้นกลมแล้วมันก็คงจะได้ปุ๋ยอ่ะไปพอดีกับช่วงข้าวตั้งท้องพอดีแล้วออกรวงพอดีพิษครับช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ข้าวอ่ะดึงสารอาหารมากที่สุดเลยแล้วดึงแบบใจหายด้วยครับดึงแบบวืบไม่ถึง10วันนะครับไม่พอในการที่จะปั้นเม็ดสร้างเม็ดเนี่ยครับไม่พอในการที่กลูโคสมาตกผลึกการกลายเกิดเนื้อเยื่อเกิดสร้างเกิดการแบ่งเซลล์เกิดการเกิดเนี่ยครับเกิดเม็ดเกิดใบเกิดกิ่งเกิดคอรวงขึ้นมาครับมันต้องใช้กรดอะมิโนที่สูงมากๆเลยพอเวลามันใช้สูงปุ๊บปุ๋ยที่เราใส่ไปในจังหวะนั้นมันไม่พอดีก็เวลามันก็เลยทำให้ข้าวเราออกค่อนข้างเร็วใครรู้จักคำว่าข้าวเร็วไปมั้งทุกคนรู้จักเนาะที่แบบทรงข้างล่างอุ้ยดูดีมากเลยแต่ออกมาแบบเอ้ย
ไปเร็ว
ใช่ไหมครับนั่นแหละครับมันคือได้รับสารอาหารไม่ตรงกับช่วงเวลาที่มันต้องการวิธีแก้ทำอย่างนี้ครับเนี่ยพอบอกงี้หูผึ่งเลยเงียบกิ๊บเลย
อยากรู้
ใจจดใจจ่อแล้ว
เอาละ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 หู
จะเล่นเว้นวรรคให้ตื่นเต้นนะ
กำลังเข้าได้เข้าเข็ม
กำลังอยากรู้
เมื่อกี้เมื่อผมเดินทางมาถึงช่วงประมาณคลองเมมอ่ะก็มีคนน้องคนหนึ่งที่อยู่นครสวรรค์โทรมาอาจารย์จะใส่ปุ๋ยรับทองอ่ะจะเอาจังหวะไหนดีพอดีเลยมึงผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงไปเดินนะนานะมึงไปเดินดูในนามึงเลยนะถ้ามึงเริ่มเห็นโผลวงข้าวโผประมาณ 2-3 ลวง 2-3 ลวงพลอมแพมพลอมแพมย้อมเย้มย้อมเย้มอ่ะนั่นแหละจังหวะนั่นแหละมึงเอาเลยมึงใส่เลย
หวานได้ใช่ไหมหวานตอนนั้นเลย
ถูกครับทีนี้เมื่อทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนนะทุกคนจะงงเอาชิบหายแล้วไอ้ก่อนกูไปดูคลิปมันไม่ได้บอกงี้นะมึงแล้วทำไมตอนนี้มันบอกงี้ทุกคนต้องเข้าใจนะณวันนั้นกับณวันนี้ที่มันต่างกันคือบทบาทการใช้แล้วก็สภาพของจริงที่ตัวผมเองอะนะมาเห็นโอ้โหนี่มันพิษมาตั้งแต่รากฐานเลยพิษมามากๆเลยมันพิษตรงไหนครับไอ้สิ่งที่ผมต้องปรับเปลี่ยนณวันนี้รู้ไหมทำไมผมถึงต้องปรับเปลี่ยนเพราะผมเห็นพฤติกรรมของทุกคนที่ใส่ปุ๋ยอะครับมันพิษ มากๆเลยทุกคนแค่บอกว่าเฮ้ยรอบ2จบแล้วเฮ้ยมึงไม่ต้องตามรอบ3เปลืองเพื่ออะไรอ่ะโอเคถ้างั้นจะดีกว่าไหมในช่วงที่ระยะที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เราเริ่มไปตรวจนานะเราเห็นรู้แล้วมันท้องนะแต่ยังใจเย็นนะทนไว้ทนไว้กัดฟันเลยทนไว้อีกนิดอีกนิดพอเราเริ่มเห็นไปเริ่มเฮ้ยเยี่ยมมาแบบเริ่มแบบจะแตกไม่แตกอะจะแตกไม่แตกนะซัดเลย15 โลใส่ให้ได้นะ
5 โลต่อไร่
ใช่ครับแล้วจะเห็นแต่ไม่ใช่ยูเรียเพียวๆนะอย่าเชี่ยวใส่เบี่ยงอย่างนี้เด็ดขาดนะดำทั้งนาเลยนะจะบอกให้นะอย่าใส่อย่างนี้นะไม่ได้นะต้องเป็นปุ๋ยเต็มสูตรครับ
จบถ้วยเนี่ย
ต้องเป็นปุ๋ยเต็มสูตรครับสงสัยอะไรไหม
เขาให้ใช้ตัวท้ายสูงใช่ไหมตอนข้าวตัวเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนข้าวออก
ระยะนี้เป็นระยะที่
008เนี่ยเหรอ
สร้าง
13
ถูกครับเพราะฉะนั้นตัวท้ายสำคัญมาก
ตัวท้ายสำคัญ
13
แต่ว่ามันไม่มีตัวกลางก็ไม่ได้คำถามคือแล้วอย่างโลดต้องใส่ยังไงจริงๆนะโลดนะ
ครับ
ถ้าจะพูดกันตามเนื้อผ้าเลยนะโลดใส่2100ก็ได้
อย่างที่อาจารย์บอก
ไม่ต้องใส่เต็มสูตรเลยก็ได้ทำไมอ่ะเอาอาชีพหายมางี้แกกูงงแล้วเนี่ย
ได้ใส่อะไรได้วะ
ตกลงกูจะใส่อะไรแน่โลด
ผมอาจารย์ผมไปซื้อ28 20มารออาจารย์บอกเฮ้ยใส่ไม่ได้นะ
นั่นไง ใส่ไม่ได้
มันต้อง2100ผสม0060ผมเอาแล้วเปลืองเงินอีกแล้ว
ไนโตรเจนสูง
เขาจะใช้ให้ใช้ E 0060ตอนข้าวออกแต่ต้องผสม
แต่มันใช่เพียวๆไม่ได้นะ
แต่ต้องผสม
ครับถูกต้องทีนี้จะบอกงี้โลดระยะเนี้ยเรารู้แล้วว่าระยะเนี้ยเรารู้แล้วว่าข้าวเราอะมันได้ทั้ง N ได้ทั้ง P ได้ทั้ง K ครบมาสมบูรณ์มาเลยฤดูนี้โลดทำแบบนี้ได้แต่ฤดูแล้งโลดทำแบบนี้ไม่ได้ฤดูนี้มันได้ความอิ่มตัวของน้ำสูงมันได้ความกดอากาศต่ำแล้วมันทำให้ระดับความสูงของไนโตรเจนบนชั้นบรรยากาศมันต่ำลงด้วยมันก็เลยทำให้การสูญเสียในต้นมันต่ำด้วยฤดูนี้มันจึงใส่ปุ๋ยสูตรที่บอกโลดไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูแล้งใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า
อย่างนะ
แล้วกูก็ต้องไปตัดออก
เออ
เวรกรรมของกูแท้ๆมึงโลดนะโลดมึงพากูลัดขี้โคลนแล้วมึง
FC อาจารย์ <laughs> ใจเย็น
โอ้ย โอ้ยมึง
FC อาจารย์ทั้งนั้น
เสร็จแล้ว
ยัง
นี่อยู่กลางนานี่อบรมอยู่
เดี๋ยว
อืม
ไม่จะเอาไปยมไปโรงพยาบาลว่า กลับมาบ้านแล้วไม่มีใคร
เออเออเออ
มามือยังไม่ได้ไปเอาข้าวเอาปลาเลยรู้ยุ่ง
เออเออเออแล้วอยู่ก็ไม่ไปเอา
เป็นไรอีก